สวัสดีค่ะ ครูแหม่มมาแล้วค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาในรูปแบบแนวใหม่นะคะ เปลี่ยนแนวกันบ้าง วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง ไม้เจีย ไม้เจียฟันหรือไม้คนทานะคะ ตัวนี้ทำมาจากไม้คนทา ไม้การันทา ไม้โกทา แล้วแต่ที่แล้วแต่ภาคนะคะ ว่าจะเรียกอะไร ตัวเขาจะทำมาเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหนึ่งคือปลายฉีกแบบนี้นะคะ ต้องทุบให้ละเอียดทุบให้แตกนะคะ เพราะว่าใช้ด้านนี้สีฟัน ด้านหนึ่งแหลมนะคะ อันนี้ใช้จิ้ม ซี่ฟันซอกฟันต่างๆนะคะ ชื่อวิทยาศาสตร์ของเขานะคะก็คือฮาลิโซเนีย คราวนี้นะคะใน เภสัชวิทยามีฤทธิ์ต้านการอักเสบค่ะ สมานแผลรักษาโรคทางเดินลำไส้ คุณสมบัติเฉพาะของไม้โกทาไม้กะลันทาเนี่ยก็ยังมีอีกหลายอย่างนะคะ เดี๋ยวแหม่มจะมาอ่านให้ฟังละเอียดละเอียดอีกทีหนึ่งว่าเขามีอะไรบ้าง นิยมปลูกต้นนี้นะคะ ไว้ที่วัดแล้วก็ในสวนนะคะ เพราะว่าเขาค่อนข้างจะเป็นไม้พุ่มใหญ่อยู่เหมือนกันนะคะ เอามาทำเป็นไม้สีฟันเจียฟันเราไม่ต้องทำแบบนี้ก็ได้ค่ะ เราเอาก้านเล็กๆมาแล้วก็ทุบๆๆได้ลอกเปลือกเขาออกก่อนนะคะ เดี๋ยวจะบอกวิธีทำไม้เจียฟันแบบนี้กันด้วยนะคะ ในสายวัดป่านะคะ พระกรรมฐานต่างๆนะคะ ท่านนิยมนำถวายครูบาอาจารย์นะคะ ช่วงเข้าพรรษานะคะ ถ้าเศษอันนี้นะคะที่เราแปลงๆอยู่เนี่ย ถ้าเกิดพระท่านกลืนลงไปเนี่ยไม่อาบัตินะคะ ถือว่าเป็นยาค่ะ แต่สิ่งที่จะอาบัติคือ แปรงนี้จะไม่ใช้ซ้ำ ถ้าใช้ซ้ำจะอาบัติทันที แม้แต่เราเองเราสามารถใช้ได้นะคะ ใช้แล้วก็ต้องทิ้งนะ ไม่เอามาใช้ซ้ำ ตัวนี้แหม่มซื้อมาเป็นปีแล้ว แล้วรู้ไหมว่า เขาอ่ะไม่ขึ้นรา สามารถอยู่ได้ดีเลยค่ะ เห็นไหมคะ ยังอยู่ขาวสวยปกติเลยเห็นไหมนี่อันนี้ล้างแล้วนะคะ ล้างทำความสะอาดก่อนนะคะ จึง ถูไปแบบตามฟันนี่แหละ เศษหลุดออกมาแบบนี้แหละ แต่สามารถกลืนลงไปได้มีรสฝาดฝาดเฟื่อนๆนิดนึงนะคะ รสชาติของเขาก็ไม่ขมนะคะ เฟื่อนๆเนี่ยใช้ด้านปลายเนี่ยมาแคะแคะฟัน เศษที่หลุดออกมาก็กลืนลงไปได้เลยค่ะ เป็นยานะคะ สมานแผลในลำไส้นะคะ มีสรรพคุณดีมากๆเลยนะคะ ใครอยากหามาลองใช้ดูก็ได้เลยนะคะ หรือจะนำไปถวายพระถวายครูบาอาจารย์ท่าน เพื่อใช้เป็นยานะคะ ดูแลฟันได้ดี แล้วก็รักษาแผลในช่องปากนะคะ ทำให้รากฟันแข็งแรง อยากให้ลองดูค่ะ จะมีทำจากไม้คนทา มีทำจากไม้คอย เดี๋ยวจะมาอ่านสรรพคุณให้ฟังนะคะว่า สรรพคุณจริงๆของไม้ชนิดนี้มีอะไรบ้าง แล้วก็วิธีทำยังไงนะคะ
ติดตามชมใน EP ต่อไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่อง KruMam Studio นะคะ เราจะหาสาระดีๆ ใกล้ตัวมาฝากทุกคนถึงบ้านอีกครั้งค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ KruMam Studio สวัสดีค่ะ